สวัสดีครับ เอกกี้ของ Fixstation ลาสวอนนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ อะไรที่ ทำได้เงินทำหมด ลำโพงบลูทูธนะครับ Bose นะครับ Bose Made in Japan นะครับ ชาร์จไม่เข้า มา จะเปลี่ยนตูดครับ ก็น็อตมันจะอยู่หลังตะแกรงลำโพงนะครับ ก็งัดตะแกรงลำโพงออกมา พวกลำโพงบลูทูธที่เป็นตะแกรงลักษณะนี้ก็คืองัดจากข้างเข้ามานะครับ น็อตมันจะอยู่ใต้ตะแกรง ไม่หมิ่นเงินน้อยนะครับ ไม่ค่อยวาสนานะครับ อะไรได้เงิน รับมาหมดทำหมด แน่นสักนิดนึงของมันไม่เคยแกะเนี่ยก็น็อตอยู่ตามรู ก็ไขออกมา เอ๊ะ อันนี้มันยึดลำโพงไม่ต้องเอาออกเดี๋ยวก่อน <coughs> ที่บ้านผมมี Bose แท้อยู่นะครับ Bose แท้ก็จะ ไม่ค่อยจะมีปัญหาใช้มาก็น่าจะ 5-6 ปีแล้ว แบตก็ยังอืดๆอยู่ แฟบ เอาน็อตออกไปก่อน ดูตามองค์ประกอบนะครับว่าแค่นี้พอจะแกะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องแกะให้หมด ด้านหลังด้วยไหมเนาะ หลังนี่น่าจะเป็นเบสแต่มองไม่เห็นรูน็อตนะครับ ลองแกะดูก่อนว่า มัน เนี่ยครับก็เนี่ยหาอะไรมางัด ตะแกรงขึ้น โอเคด้านหลังก็มีน็อตยึดซับนะครับ ลองดูก่อนว่าแกะแค่นี้หรือเปล่า นี่ มีตรงนี้อีกหรือเปล่า บางทีน็อตมันจะซ่อนอยู่ตามพวกนี้ครับ แกะดูก่อนว่ามีน็อตป่ะโอเคไม่มีแปะไปเหมือนเดิม น่าจะยึดแค่นี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แน่น อาจจะต้องไขน็อตออกทั้งหมด <coughs> กลัวมันเป็นน็อตยึดดอกลำโพงเดี๋ยวจะยุ่ง แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เพราะเขาน่าจะติดกาวมา ออกหมดแล้ว โอเค ออกแล้วที่นี่ โอเค ก็คือพอไขน็อตออกหมดก็ตะเข็บก็จะดึงออกง่าย แฟบ หนักนะ ปั๊บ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 นะฮะ ข้างหลังคือซับเทียมนะครับ <laughs> ไม่ได้ต่อสายให้เลย โอเค เราจะไปสนใจเราแก้ปัญหาตรงจุดนะครับ ก็คือตูดชาร์จชาร์จไม่เข้า เนี่ยก็เป็นตูดชาร์จไมโครทั่วไปที่ หาได้ ไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกัน เฮ้ย มันมีคนหนึ่งที่สั่งชุดตูดชาร์จ1,000อ่ะ อันนั้นได้เห็นป่ะ เดี๋ยวพี่ต้องจัดให้เขา
หมายถึงว่า
ลืมละ ที่ว่าตูด
เขาไม่ได้เอาเป็นชุดแบบที่เราจัดไว้หรอ
ไม่ให้เขาให้พี่จัดให้เขาว่าคือเอาตูดชาร์จให้ในราคา 1,000 บาทให้แบบมีครอบคลุม ก็ดูลักษณะแล้วเหมือนตูดชาร์จมันก็เสื่อมตามสภาพนะครับ มา ไม่ได้ติดกับอะไรผมใช้ hot air เป่าออกเลยแล้วกันครับ ก็ตูดชาร์จนี้ก็ลักษณะทั่วไป ถ้าเป็นร้านมือถือก็มีติดร้านอยู่แล้วล่ะเนี่ย ออกง่ายๆ ซับออก เดี๋ยวเรามาดูขามันว่าขาเป็นแบบไหน อ๋อ ขาคู่ใน มีเยอะแยะ ซับตะกั่วออกให้เกลี้ยงก่อน เอาสำลีจุ่มด้วยน้ำยาคูอีซี่คลีนทำความสะอาดนะครับ น้ำยาคูอีซี่คลีนท่านใด ไม่มีใช้อยากจะใช้ติดต่อสั่งได้นะครับ ทำความสะอาดบอร์ดไม่เหม็นไม่ ทำปฏิกิริยากับผิวนะครับ ตูดชาร์จ เนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะเป็นขาคู่ในเดือยคู่แคบอย่างนี้ เดี๋ยวผมหาก่อนมีเพียบ สักครู่ ครับมาเดี๋ยวลองดูใช้อันนี้ใช้ได้ไหม น่าจะไม่มีปัญหา เพราะคู่ขาเป็นคู่ในเหมือนกัน ก็ลองใส่ดูก่อน ถ้าตรงล็อกก็ปักกีได้เลย อ๋อ เดือยตรงครับ แต่ว่าแค่ขาตรงนี้ เดือยเนี้ยมันห่าง เราพับเข้าไปได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่า ยังไงมันเป็นแค่ขาที่ล็อกรูไว้ โอเค ไม่ได้ จำเป็นต้องตัดทิ้งนะครับ ผมตัดทิ้งไม่ใช่ว่าความแน่นหนาจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมทำให้มันแน่นหนาโดยที่ ไม่ต้องมีที่ล็อกรูก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ทำได้ง่ายๆอยู่แล้ว ครับ โอเค ผมจำเป็นจะต้องตัดตรงนี้ออก เพราะไม่งั้น ขาบักกีจะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมดูตูดชาร์จอีกแบบหนึ่งก่อนดีกว่า น่าจะมี ตูดชาร์จในร้านผมมีประมาณ 3,000 แบบได้นะครับ มีเยอะมาก ได้ไหมเอ่ย K012 อันนี้ขามันจะห่าง ไม่ได้ หาแป๊บนะครับ มันมีเยอะมาก ผมต้องค่อยๆหาก่อน นี่คือ อันนี้น่าจะได้ อันนี้ตรงเป๊ะ อ๋อมีขาคู่ในที่มันทางหน่อย ถ้างั้นเดี๋ยวผมทำให้มัน แคบลงมา ก็ นี่ครับ ไม่ได้ตัดนะครับผมดัดเอาให้มัน ให้ขาเข้ามาลงล็อก แค่นี้ ทีนี้ ตรงเป๊ะแน่นๆชัวร์ๆไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ สักครู่นะครับ อยากให้ง่าย ตะกั่วเหลวชนิดพิเศษครับ ยิงไปก่อนเลย แล้วก็วางเข้าไป ครับ ผมเป่าเลยครับ แล้วก็ เก็บงานให้ขาตะกั่วมันให้ขาทองเหลืองมันลงไป สนิทกับบอร์ดหน่อยนะครับก็อาจจะเติมตะกั่วไปหน่อย แล้วก็ ดูว่าด้านใต้เขา บักกีในส่วนของขายึดเนี่ย ติดหรือยัง ตรงนี้อาจจะมองเห็นลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเอียง เติมเข้าไป ยังไงก็ไม่มีหลุด โอเค ทำความสะอาดครับ สำลีนะครับ จุ่มด้วยน้ำยาคูซิคีนทำความสะอาด อีกฝั่งหนึ่งต้องใช้แปรงนะครับ เพราะว่าพื้นที่มัน จะต้องเป็นแบบชนิดแปรงเข้าไปแปรง แปรงสีฟัน ด้วยน้ำยาคูอีซี่คลีนนะครับ ก็เรียบร้อย ผ้าเช็ดทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง แฟบ เช็ดอีกฝั่งด้วย ลองเทสชาร์จครับ แรงดันเดินที่ 0.53 นะครับ 0.55 คือเข้าแน่นอน ผมไม่รู้สถานะไฟเขาแสดงอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าเข้าแน่นอน โอเค มาประกอบครับ ก็การประกอบก็ไม่ได้มีอะไรเราเมื่อถ้าเราแกะได้เราก็ต้องประกอบได้ ทำยังไงก็แล้วแต่อย่าให้น็อตเหลืออย่าให้น็อตขาดนะครับ เขามายังไงก็ใส่เข้าไปให้ได้อย่างนั้น น็อตดำอยู่ที่เดือยในนะครับ ที่เขายึดลำโพง น็อตขาวอยู่นอก เราก็ใส่ให้มันตรงไปเพราะว่า น็อตขาวเมื่อกี้เขาจะยาวกว่าน็อตสั้นนะครับ เอ้ยน็อตขาว เอ้ยน็อตดำเขาจะสั้นกว่าน็อตขาว ครับผม
ครับ ผมอัดเสียงตัวเองไม่ได้ ถ่ายวิดีโอไม่มีเสียง
อันนี้รุ่นอะไรครับ
รุ่น iPhone 7ครับ
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่900ครับ
อะไรครับ
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่900ครับ
งั้นคิดก่อนนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ประกอบเหมือนเดิม เป็นการผลิตง่ายๆ เรียบร้อย ลองเทสชาร์จอีกหนึ่งรอบนะครับ เนี่ยสถานะชาร์จขึ้นนะครับ เป็นไฟแดงอันนี้ ลอง on เครื่องดู
Enter to Bluetooth.
เรียบร้อย โอเค รับได้ โอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตาม